ครับ วันนี้เรามาแต่งกะลงต่อนะฮะ ก็คือ ลุงแก่แล้วนะครับ แต่ว่าแต่งไปได้บาทแรกนี้แล้วนะครับ วันนี้จะเป็นบาทสองนะฮะ ท่านลองดูฉันทลักษณ์นะครับ บังคับอยู่สองเอกนะครับ แล้วก็หนึ่งโทนะครับ หนึ่งเยาะ สองเยาะกับหนึ่งไม้ขอจ๊างนะครับ แล้วก็จะต้องกำที่ 5 นะครับ จะต้องไปสัมผัสกับกำที่ 7 ของบาทแรกตะวานี่นะครับ ลองมาดูเลยนะครับ ลุงแก่แล้วนะครับ เขาหันลุงแก่แล้ว จิ่งลือปี้เฮยนะครับ ทีนี้บาทสอง บาทที่สองนี่ก็จะต้องบังคับด้วยสองเอกนะครับ ก็คือกำที่สองของวรรคนะ แล้วก็มากำที่ 6 นะครับ กำที่ 7 นี่ก็จะเป็นไม้โทนะครับ หรือไม้ขอจ๊างนะครับ ไม้ขอจ๊างนี่ก็จะมีได้อยู่สองเสียงนะครับ ก็คือจะเสียงโทพิเศษหรือเสียงตรีก็ได้นะครับ ไม้เอกนะครับ ไม้เอกนี่ก็คือไม้เยาะนะครับ ก็จะได้อยู่สี่เสียงนะครับ ก็คือไม้เอกเสียงเอก ไม้เอกเสียงโทนะครับ แล้วก็เป็นคำต๋ายเสียงเอก คำต๋ายเสียงโทนะครับ ลองมาแต่งเลยนะครับ เขาหันลุงแก่แล้ว จิ่งลือปี้เฮยนะครับ กำนี้จะต้องลงนะครับ กำที่ 5 เนี่ยฮะ จะต้องไปสัมผัสกับลือเนี่ยครับ นะครับ เพียงแค่ เพียงแค่ ถ้าเฮาใจ๊ตั๋วนี้เหรอครับ ตั๋วนี้เขียนนะครับ อันนี้มันตั๋วปะนะครับ มันก็อ่านเป๋นเปียงนะครับ เปียง เพราะว่ามันเป๋นกำทั่วไปนะครับ มันก็ต้องอ่านเป๋นตั๋วปอนะครับ เปียงนะครับ ต้องเปลี่ยนตั๋วนี้เอาแน่นอนนะครับ เอาเพียง เอาตั๋วพะนะครับ แน่นอนเลยนะ เพียง เพียงแค่นะครับ เพียงแค่ แค่ ถ้าเอาตั๋วนี้เหรอครับ อันนี้เพียงแก้นะครับ เพียงแก้นะครับ เพียงแค่ต้องใจ๊ตั๋วคะเลยนะครับ ตั๋วคะนะครับ ตั๋วคะคอคนเนี่ยนะครับ เพียงแค่นะครับ เพียงแค่ เพียงแค่ 60 นะครับ 60 หก หกนะครับ หก ต้องมีไม้นะครับ ภาษาล้านนาต้องมีไม้ประกอบนะครับ ถ้าบ่มีไม้มันก็อาจจะเป๋น หะกะ อย่างเนี้ยมันต้องอ่านเป๋นตั๋วนะครับ ถ้ามีไม้ ไม้ก๋ง ไม้กก มันก็จะอ่านเป๋นหกแล้วครับ 60 นะครับ อันนี้มันมีไม้ ไม้กินะครับ ตั๋วสะกดนะครับ ตั๋วบะสะกดนะครับ เอาไว้ตังลุ่มนี่บ่ปอ ยังเป๋น เอาเป๋นหางครับ อย่างอี้นะครับ 10 นะครับ เพียงแค่ 60 ตือนะครับ ฟังเสียงนะครับ ตือ เสียงสามัญนะครับ ตือเสียงสามัญต้องใจ๊ตั๋วตะนะครับ นี่นะครับ ตั๋วตะนะครับ น่า อย่างอี้นะครับ แค่นี้บ่ต้องมีอะกั๋นย่อนนะครับ ภาษาล้านนาบ่ต้องมีนะครับ อย่างอี้ก็อ่านว่าตือนะครับ ถ้าสมมติเอาตั๋วตะเขียนนะครับ เอาตั๋วตะเขียนมันเป๋นอักษรสูงนะครับ ตั๋วนี้มันอ่านว่าตือนะครับ มันเป๋นเสียงจัตวาไป เพราะว่ามันเป๋นตั๋วตะนะครับ ตั๋วตะสระอือนะครับ ไม้กือเนี่ย ก็อ่านว่าตือนะครับ อันนั้นตั๋วตะนะครับ ตั๋วนี้ตั๋วตะนะครับ สระอือหรือว่าไม้กือเนี่ย อ่านว่าตือนะครับ ตือนะครับ เพียงแค่ 60 ตือ ตือว่า ตือว่านะครับ อย่างอี้ตั๋วว่า ไม้ก๋า อาจจะใจ๊ไม้ก๋าน้อยก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ บางคนเปิ้นก็ใจ๊ไม้ก๋าน้อย แต่ใจ๊ไม้ก๋าวงก็จะงามกว่านะครับ ตือว่าเท่านะครับ เท่า เท่า เท่าเขียนด้วยตั๋วละทะแล้วครับ ตั๋วละทะมันก็เท่า เท่านะครับ ถ้าจะหื้อเป๋นเท่า จะหื้อเป๋นเท่ามันต้องอ่าน ต้องใจ๊ตั๋วทะนะครับ ตั๋วทะใส่ไม้ขอจ๊างนะครับ ข้างบนมันนะฮะ อย่างอี้เท่านะครับ เท่านะครับ ภาษาล้านนานี่ต้องเอาภาษาล้านนาเป๋นหลักนะครับ เวลาเฮาจะเขียนนะ ลองมาเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองเลยนะครับ เพียงนะครับ เพียง เพียงแค่ ต้องเอามาต๋ามตั๋วเลยนะครับ เพียงแค่ ตั๋วคะก็ต้องเป๋นคอคนแทนนะครับ ตั๋วพะเอาพอสำเภาแทนนะครับ หก เพียงแค่หก 10 นะครับ ตือนะครับ ตือฮะ กำนี้นะ ถ้าเฮาใส่สระอือนี่มันก็ มันประกอบกำไทยแล้วนะครับ คือก๋านปริวรรตแบบตี้สองนี่ก็เขียนแบบผสมไทยผสมเมืองนะครับ เขียนแบบลูกผสมนะครับ ตือนะครับ อักษรเป๋นอักษร ยืมมาเป๋นอักษรล้านนานะครับ แต่เวลาประกอบกำแล้วก็ผสมกับไทยนะครับ ผสมกั๋นกึ่งๆ นะครับ ว่าเท่านะครับ ตั๋วทอถุงนะครับ ยืมมาเป๋นตั๋วทะนะครับ อย่างนี้นะครับ ทีนี้เฮามาปริวรรตเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สามนะครับ ฟังนะครับ เพียง เพียง เพียงแค่นะครับ เพียงแค่นะครับ เพียงฮะ เฮาฟังอย่างเดียวนะครับ เพียงแค่ เฮาก็เขียนอี้ก็ได้นะครับ เพียงแค่ แค่นะครับ เฮาได้ยินว่าเพียงแค่นะ พอถ้าเฮาเขียนแบบคอคนบ่าเดี่ยวนี้ เปิ้นเลิกใจ๊แล้วนะฮะ ในภาษาไทยนะ ก็อย่างอี้เพียงแค่นะครับ ก็มีความหมายในภาษาไทยแล้วนะครับ ในสีแดงๆ นี่คือเอาภาษาไทยมาเขียนนะครับ เอาหูฟังนะครับ เอาหูฟัง แล้วสะกดไปต๋ามนั้นนะครับ อ่านว่าเพียงแค่ เฮาก็เขียนเนี่ย เพียงแค่หกนะครับ หก หก ถ้าอย่างนี้เหรอ เปิ้นได้ยินเสียงว่าหกนะครับ แต่อันนี้ต๋ามหลักภาษาไทยมันต้องอ่านเป๋นเสียงเอก หกนะครับ เพราะฉะนั้นหื้อมันเป๋นหกนี่ได้แล้วครับ ใส่ไม้จัตวาไปหกนะครับ 60 นะครับ อันนี้เป๋นภาษาไทยนะครับ อ่านแบบภาษาไทยนะ อันนี้อ่านว่า 10 เสียงเอกนะครับ จะหื้อมันเป๋น 10 เนี่ยได้ครับ ใส่เข้าไป 10 นะครับ 60 ตือนะ ฟังนะครับ เสียงตือนะครับ มันต้องใจ๊ตอเต่าแล้วครับ ตอเต่าอะครับ ตือ ตือ สะกดหื้อมันเป๋นตือหื้อได้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปท่านอาจจะเข้าใจเองนะ ว่านะครับ ว่านี่มาเปลี่ยนแล้วก็มันก็ว่า เท่า ทีนี้แหละครับ ถ้าเอามาเขียนแค่นี้นะครับ ต้องอ่านแบบไทยนะครับ ว่าเท่านะครับ เท่ามันเสียงโทปกตินะครับ ตังบนนี่ ภาษาล้านนานี่เปิ้นอ่านเท่านะครับ เสียงโทพิเศษนะครับ ในภาษาปริวรรตแบบตี้สอง เปิ้นเขียนแค่นี้ เปิ้นก็อ่านเท่านะครับ นะ เพราะว่าตั๋วนี้มันเป๋นตั๋วทะนะครับ บ่ใจ้ถอถุงนะครับ มันเป๋นอักษรล้านนานะครับ ใส่ไม้ขอจ๊างตังบนปู๊นนะครับ อย่างอี้อ่านเท่าตวยบนปู๊นหมดนะครับ แต่สีแดงๆ นี่ เขียนเอาอักษรไทยมาเขียนนะครับ เพราะฉะนั้นกำนี้ก็จะต้องอ่านแบบภาษาไทยนะครับ อ่านว่าเท่านะครับ ว่าเท่านะครับ จะหื้อเป๋นเท่าไปตวยบน บนปู๊นอย่างใดนะครับ ต๋ามแบบฉบับของผมนะฮะ ผมได้อธิบายไว้ในวิดีโอแล้วนะครับ ตี้แนบมาเนี่ย ใส่จุดเข้าไปครับ จะบังคับหื้อออกเสียงโทพิเศษตังบนปู๊นนะครับ เท่าตวยบน บนปู๊นนะครับ อย่างอี้นะครับ รอไปต่อแล้วครับ ได้แล้ว ได้แล้ว บาทตี้สองนะครับ ก๋านเขียนกะลงนี่ ใจ๊ภาษาปริวรรตแบบตี้สองจะเหมาะกว่านะครับ เพราะว่ามันจะถูกฉันทลักษณ์ดีนะครับ ถ้าสมมติว่ามาใจ๊แบบภาษาปริวรรตแบบตี้สามนี่มันอาจจะเอาไว้อ่านนะครับ เอาไว้อ่าน คนตี้บ่นั้นมาอ่าน แต่ถ้าสมมติว่าเขียนเฉยๆ เนี่ยนะฮะ มันก็หน้าต๋ามันออกไปตางไทยนะครับ มา ก็ได้แล้วนะ 2 บาทนะครับ เขาหันลุงแก่แล้ว จิ่งลือปี้เหย เพียงแค่ 60 ตือว่าเฒ่านะครับ วันพูกเฮาจะมาต่อแถมบาทนะครับ คือบาทตี้สามนะครับ